เบื้องหน้าของผู้เล่าเป็นพระภิกษุวัย50เศษ ดูท่านเคร่งมาก จนผู้เล่าอยากนมัสการลาท่านกลับ เพราะคิดเอาเองว่าท่านคงไม่อยากคุยด้วย ในขณะที่ผู้เล่าคิดเช่นนั้น ท่านก็ยิ้มเล็กน้อย บอกอย่างสำรวมว่า จะรีบไปไหนล่ะคุณโยม จุดประสงค์ของคุณโยมที่มาหาอาตมา อยากคุยกับอาตมาไม่ใช่หรือ ก็เอาสิ อยากรู้อะไรถามมาเลยคุณโยม ตอนนี้อาตมากำลังว่าง เพราะทำวัดเย็นแล้ว ใจชื้นขึ้นเป็นกอง เมื่อได้ยินท่านพูดเช่นนั้น จึงพนมมือเรียนท่านว่า ขอรับ เมื่อตะกี้ผมคุยกับหลวงพ่อมาแล้ว แต่ได้ทราบเพียงคร่าวๆเท่านั้น ถ้าหลวงพ่อยินดีเปิดเผย ก็เป็นความกรุณาของหลวงพ่อมากครับ ท่านยิ้มเล็กน้อยพลางพยักหน้า คุณโยมอุตส่าห์เดินทางมาไกล เป็นร้อยๆกิโลเมตร อาตมาก็ไม่อยากให้คุณโยมผิดหวังกลับไป ที่นี่สงบเงียบ เพราะห่างไกลจากหมู่บ้านมาก เรื่องภัตตาหารลำบากไหมครับหลวงพ่อ ท่านส่ายหน้าบอกผมว่า ไม่ลำบากเลยคุณโยม พระน่ะ ฉันอะไรก็ได้อยู่แล้ว ข้าวกับเมล็ดเกลือก็ฉันได้ อาตมาและพระที่จำพรรษา อยู่ที่สำนักสงฆ์นี้ เรามีอาหารฉันกันอยู่แล้ว ส้มสุกลูกไม้หรือหลวงพ่อ ท่านส่ายหน้า อิ่มบุญนะคุณโยม เอาล่ะ เรื่องอะไรล่ะที่คุณโยมอยากรู้ เรื่องส่วนตัวของท่านครับ ผมหมายถึงเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดกับตัวท่าน ก่อนที่ท่านจะบวชครับ สีหน้าที่เคร่งขรึมของท่านกลับเคร่งขึ้นอีก แต่เพียงชั่วประเดี๋ยวเดียว ท่านก็ระบายยิ้มออกมาให้เห็นเล็กน้อย เอาสิคุณโยม เมื่ออยากรู้ อาตมาก็จะเล่าให้ฟัง คงไม่เป็นการละลาบละล้วง เรื่องส่วนตัวของท่านนะครับ พระภิกษุผู้เคร่งโบกมือ ไม่หรอกคุณโยม อาตมากลับคิดไปว่า เป็นบทเรียนสอนใจเสียอีก คุณโยมแต่งงานหรือยัง ยังครับท่าน ท่านพยักหน้าช้าๆ งั้นเรื่องของอาตมา คงเป็นอุทาหรณ์ของคุณโยมได้สินะ ผมยิ้มเล็กน้อยขยับเข้าไปใกล้ท่านอีกนิดหนึ่ง เพื่อฟังเรื่องราวของท่านได้ถนัดหู เอ็งทำอย่างนี้ได้ไง ผัวยังคาอยู่ทั้งคน ถ้าเขารู้มันจะเกิดอะไรขึ้น จ่าถมยา เขาก็มีลูกเมียแล้ว เรื่องอะไรเขาจะมาจริงจังกะเอง เวลานี้เรื่องของเองเหม็นหึ่งไปหมดแล้ว วันหนึ่ง มันต้องรู้ถึงหูผัวเองจนได้ นางชวี พี่สาวนางเฉลียว ให้สติน้องสาวที่ไปยุ่งกับจ่าถมยา ถึงขนาดชวนกันมาหลับนอนที่บ้านในเวลาที่ผัวไม่อยู่ แต่แทนที่นางเฉลียวจะสะทกสะท้าน กลับหัวเราะใส่หน้าพี่สาว และลอยหน้าพูดว่า ฉันไม่แคร์พวกปากหอยปากปูหรอกพี่ชวี อีกอย่างคุณวิชัย เขาก็มีลูกมีเมียแล้วเหมือนกัน นานๆจะมาหาฉันสักที มันว้าเหวนะพี่ อีกอย่างฉันก็ไม่ได้เจ็บตัวฟรี จ่าถมยาเขาก็ใจสปอร์ต ให้ฉันทีละ400-500 ถึงอย่างไรเองก็ไม่สมควรทำอย่างนี้ ถ้าคิดจะยุ่งกะจ่าถมยาตลอดไปละก็ เองก็บอกเลิกกับผัวซะ นางเฉลียวยักไหล่ เลิกให้โง่หรือพี่หวี เขามาหาฉันที อย่างขี้หมูขี้แมวก็ 2-3,000 บาท บอกพี่หวีตรงๆก็ได้นะ ฉันน่ะไม่ได้จริงจังกะจ่าถมยาหรอก กว่าถั่วจะสุก งามันจะไหม้เสียก่อนนะนางเฉลียว พี่หวีหมายความว่าอย่างไร โธ่อีเซอร์ ที่อย่างนี้ละเซอร์เป็นส้วม ข้าก็หมายความว่า ก่อนที่เองจะเลิกยุ่งกับจ่าถมยา ผัวเองก็รู้ความริยำของเองเสียก่อน ทีนี้เข้าใจหรือยัง ถึงรู้ก็ทำอะไรฉันไม่ได้ เขาอาจไม่ทำเอง แต่เขาจะเลิกกับเอง ก็ตามใจเขาสิพี่หวี จะเชื่อเมียหรือเชื่อชาวบ้าน ให้เขาตัดสินใจเอาเอง เรื่องที่นางชวีเตือนน้องสาวเป็นเรื่องจริง นายวิชัยผัวของนางเฉลียวมีลูกเมียแล้ว อยู่กรุงเทพ มาได้นางเฉลียว ตอนที่หล่อนไปทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็เกิดตกงาน ต้องกลับมาอยู่บ้านนอก นานๆเขาจึงมาหาหล่อน อย่างมากเดือนละ 2-3 ครั้ง และมาได้เฉพาะวันเสาร์ กลับเย็นวันอาทิตย์ และทุกครั้งที่เขามาหา ก่อนจากกันต้องให้เงินนางเฉลียว ครั้งละ 2-3 พันบาท เดือนเดือนหนึ่งนางเฉลียวได้เงินจากเขา ไม่ต่ำกว่า 5,000 บาท และนางเฉลียวเคยให้สัญญากับเขาว่าจะซื่อสัตย์ต่อเขาจนวันตาย ซึ่งเขาก็เชื่อ เพราะเท่าที่ผ่านมา เขาไม่ระแคะระคายว่านางเฉลียวจะนอกใจเลย แต่ในระยะหลังๆ เขาเกิดระแคะระคายว่าหล่อน คบหาสมาคมกับตำรวจยศจ่า เรื่องนี้เขาเคยถามนางเฉลียวตรงๆ หล่อนก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง และคบกันอย่างธรรมดาเท่านั้น เพราะจ่าถมยาเคยช่วยเหลือ เรื่องมอเตอร์ไซค์ของหล่อนที่หายไป และจ่าก็สามารถติดตามเอาคืนมาให้ได้ นางเฉลียวบอกนายวิชัยว่า คบตำรวจมีแต่ได้กำไร เพราะถ้ามีเรื่องราวอะไร ตำรวจเป็นที่พึ่งได้ ยิ่งสนิทชิดเชื้อกันด้วยแล้ว เรื่องยากก็จะเป็นเรื่องง่าย เขายังเคยกระเซ้านางเฉลียวว่า มีผัวทหารนับขวด มีผัวตำรวจนับแบงค์ หล่อนยังย้อนว่าอยากให้มีจริงๆหรือ เขาส่ายหน้าบอกหล่อนหน้าตาขึงขัง ว่าถ้าหล่อนแอบไปมีใหม่ เขาจะฆ่าทิ้งทั้งหล่อนและชู้ ที่นายวิชัยบอกนางเฉลียวเช่นนั้น เพราะว่าเขารักหล่อนมาก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลิกกับเมียเก่า เพราะรู้ตัวเอง ว่าเขาทำความผิดอย่างมหันต์ แต่เมื่อถลำตัวไปแล้ว ก็จำเป็นต้องรับผิดชอบ เมื่อนางเฉลียวไม่ยอมรับความจริง เขาก็ไม่คาดคั้น ฟังหูไว้หู ตั้งแต่วันที่เขาล้วงความจริงจากนางเฉลียว โดยหล่อนบ่ายเบี่ยงไปแล้วนั้น เหตุการณ์ก็เป็นปกติเรื่อยมา จนกระทั่งวันแรกที่เขาลาพักร้อน ซึ่งเป็นวันธรรมดา เขาจึงเดินทางจากกรุงเทพไปหานางเฉลียว ระหว่างขับรถยนต์ส่วนตัวมา เครื่องยนต์เกิดรวนจึงต้องเข้าอู่ ซึ่งเป็นเรื่องที่โชคดีเพราะอยู่ไม่ไกลกันนัก ช่างซ่อมบอกเขาว่า ขอเวลาไม่เกิน2 วัน เขาจึงต้องทิ้งรถไว้ที่อู่ เดินทางต่อด้วยรถประจำทาง วันนั้นกว่าจะถึงบ้านนางเฉลียวก็ค่ำแล้ว แต่ให้เจ้าหักคอเถิด จะต้องมาพบกับภาพบาดตาบาดใจ ภายในห้องนอนของนางเฉลียว เพราะความที่ไม่คาดคิดมาก่อน ทำให้เขาเปิดประตูพรวดพราดเข้าไป พบนางเฉลียวกำลังระเริงรักอยู่กับจ่าถมยา อารมณ์วูบทำให้เขาขาดสติ หมดความยับยั้งชั่งใจ ใช้ปืนพกที่ติดตัวมา กระหน่ำยิงคนทั้งสอง จนเลือดท่วมเตียงนอน เวลานั้นจิตใจอาตมา เหมือนผีหาซาตานเข้าสิง หน้ามืดมองเห็นช้างเท่าหมู อาตมายิงจนหมดกระสุน พอได้สติอาตมาก็เสียใจมาก เข้ามอบตัวกับตำรวจ สารภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตำรวจทำสำนวนส่งฟ้องศาล ศาลให้ความเมตตาอาตมา เพราะทำไปเพื่อป้องกันเกียรติยศชื่อเสียง หลังพ้นโทษแล้ว อาตมาตัดสินใจอุปสมบทเป็นพระภิกษุ แผ่ส่วนกุศลผลบุญ ให้กับผู้ตายทั้งสอง นี่แหละคืออุทาหรณ์ของคนที่ริมีเมียสองต้องห้ามตามตำรา การผิดศีลห้าในข้อกาเม มันบาปถึงตกนรกหมกไหม ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นเมียน้อยเขา หน้าที่ของผู้เป็นเมียคือความซื่อสัตย์ จำไว้นะคุณโยม ผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่เมียเรา ถ้ามีลูกผัวแล้ว อย่าไปแตะต้องเขาเข้าเชียว มีเรื่องแน่ มันผิดทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่ดีเลยคุณโยม ผมก้มลงกราบท่านด้วยความเคารพ ในใจบอกตัวเองว่าพระคุณท่านรูปนี้ ไม่พึงก่อเวรก่อกรรมด้วยการฆ่าคนถึงสองคน แต่เพราะเพียงอารมณ์ชั่ววูบ ที่ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจ เป็นใครก็ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ อดีตท่านเป็นบทเรียนสอนใจ ราคาแพงทีเดียว เรื่องราวของกฎแห่งกรรมที่จะเล่าให้ฟังกันนี้ เป็นเรื่องที่ผู้เล่าได้ประสบพบเห็น และได้รับฟังมาจากท่านเจ้าอาวาส ซึ่งผมได้มีโอกาสไปที่วัดแห่งนั้น เพื่อไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับคุณแม่ที่เสียชีวิตไป เมื่อไปถึงวัด ท่านเจ้าอาวาสลงไปฉันเพลที่ศาลา ผมจึงนั่งรอท่านที่กุฏิ ในกุฏินั้นมีพระพุทธรูปอยู่เป็นจำนวนมาก ผมมาสะดุดใจอยู่ที่พระพุทธรูปสององค์ขนาดเท่าคนยืน สูงต่ำเท่ากัน ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมจึงได้สนใจพระพุทธรูปสององค์นี้ ไม่นานนัก ท่านเจ้าอาวาสก็ขึ้นมาบนกุฏิ ผมก้มลงกราบนมัสการท่านด้วยความเคารพ แล้วจึงแจ้งวัตถุประสงค์ในการมาพบครั้งนี้ ซึ่งท่านก็ไม่ขัดข้อง และรับเป็นธุระให้ทุกอย่าง และในช่วงหนึ่งของการสนทนา ท่านก็ได้พูดกับผมว่า โยมเป็นนักเขียน ลองเอาเรื่องนี้ไปเขียนดูสิ เพื่อจะได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ พวกใจบาปหยาบช้าที่กระทำตนเป็นมารศาสนาบ้าง เรื่องอะไรหรือครับหลวงพ่อ โยมเห็นพระพุทธรูปสององค์นั่นไหม เห็นครับ กำลังจะเรียนถามหลวงพ่ออยู่เหมือนกันว่าได้มาจากไหน ก็เรื่องนี้แหละที่อาตมากำลังจะเล่าให้โยมฟัง แล้วท่านเจ้าอาวาสก็ได้เล่าให้ผมฟังว่า เมื่อ2 ปีที่แล้ว มีคนนำพระพุทธรูปท่อนล่างมาถวายอาตมา เขาบอกว่ามีพวกขโมยเอาพระพุทธรูปมาเลื่อยเป็น2 ท่อน แล้วเอาท่อนบนไปขายให้พวกฝรั่ง ซึ่งเข้ามาทำงานในประเทศไทย เพื่อที่จะนำออกไปนอกประเทศ ส่วนท่อนล่างนั้นเอามาทิ้งไว้ข้างๆบ้านเรา เขารู้ว่าขโมยคนนั้นเป็นใคร แต่เขาไม่กล้าพูด เพราะเกรงว่าจะถูกทำร้าย ด้วยไอ้หัวขโมยคนนั้นมันเป็นนักเลงอันธพาล เขารู้สึกสังเวช ก็เลยนำมาถวายให้อาตมา อาตมาเองก็รู้สึกสังเวชใจที่มนุษย์ในยุคนี้ มีจิตใจโหดร้าย แม้กระทั่งพระพุทธรูป อันเป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยทั้งชาติ ก็ยังถูกทำลายเพราะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ไม่ได้นึกถึงเวรกรรมบุญบาปที่จะตามสนอง ตัดเศียรพระพุทธรูปไปขาย อาตมาจึงได้ใช้ช่างหล่อพระเศียรติดต่อเชื่อมส่วนบน ให้สมบูรณ์เป็นองค์พระตามเดิม แล้วตั้งไว้เคารพบูชาบนกุฏิ ท่านเจ้าอาวาสเล่าพร้อมกับส่ายหน้าอย่างระอาใจ เอ๊ะ แล้วทำไมพระพุทธรูปถึงมีสององค์เล่าครับหลวงพ่อ เรื่องมันยาวนะโยม เดี๋ยวอาตมาจะเล่าให้ฟัง แล้วโยมก็จะรู้ว่า ทำไมถึงมีพระพุทธรูปสององค์ที่เหมือนกัน หลังจากที่โยมคนที่เอาพระพุทธรูปท่อนล่างมาถวายให้อาตมาแล้ว2 เดือน เขาก็มาพบอาตมาอีก แล้วเล่าให้ฟังว่า คนที่ตัดเศียรพระไปขายฝรั่งนั้น ประสบอุบัติเหตุ รถที่นั่งไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง จนพังยับเยินตรงปากซอยหน้าบ้านนั่นเอง ซึ่งเขาก็เห็นเหตุการณ์ด้วย จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาล เขาบอกว่า คนเจ็บร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด น้ำตาไหลพราก ตะโกนว่าเจ็บปวดทนไม่ไหวแล้ว เอาเลื่อยมาเลื่อยหน้าอกผมที ผมทนไม่ไหวแล้ว เลื่อยหน้าอกที มันทรมานเหลือเกิน เขาตะโกนอยู่อย่างนั้นจนขาดใจตายในที่สุด แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งเล่าครับหลวงพ่อ เกี่ยวสิโยม พอฝรั่งคนที่ซื้อเศียรพระพุทธรูปเอาไว้รู้เรื่อง ก็ตกใจกลัว จนได้สืบดูจนรู้ว่า พระพุทธรูปท่อนล่าง มีคนเอามาถวายอาตมาไว้ที่นี่ เขาจึงได้ไปพบกับคนที่โยม เอาพระพุทธรูปท่อนล่างมาถวายอาตมา แล้วมอบเศียรพระพุทธรูปส่วนบนให้นำมาถวายกับอาตมาอีก ไม่คิดเสียดายเงินที่ซื้อมาด้วยราคาสูง เพื่อที่จะเอาเศียรพระพุทธรูปเข้ามาไว้ว่า แต่ก่อนนั้นครอบครัวของเขา เคยได้รับความสุขสบาย แต่พอนำเอาเศียรพระพุทธรูปเข้ามาไว้ในบ้าน ทุกอย่างกลับตรงกันข้ามไปหมด ประเดี๋ยวคนนั้นป่วย คนนี้ป่วย ไม่ว่างเว้นจากโรคภัย จิตใจไม่มีความสบาย มีแต่ความทุกข์หนักอยู่ในอก พอรู้ข่าวว่าคนที่เลื่อยพระพุทธรูปมาขายให้เขา ก่อนตายร้องตะโกนให้เลื่อยหน้าอก ก็เกิดความตกใจกลัว หน้าที่การงานก็ได้รับการตำหนิติเตียน ถึงกับมีคำสั่ง ให้กลับประเทศของเขา จึงเชื่อแน่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น คงเป็นด้วยอำนาจอภินิหารของพระพุทธรูป ที่เขาซื้อมาแน่นอน อ๋อ ผมพอจะเข้าใจแล้วล่ะครับ พอหลวงพ่อได้พระพุทธรูปส่วนท่อนบนมาอีก จึงได้จัดการบูรณะ หล่อส่วนล่างเชื่อมติดกับส่วนบนให้สมบูรณ์ไปแล้วใช่ไหมครับ จึงทำให้มีพระพุทธรูปขึ้นสององค์ ถูกแล้ว ท่านเจ้าอาวาสพยักหน้าเป็นการตอบรับ หลวงพ่อครับ ผมมีข้อสงสัยอยู่ข้อหนึ่ง คือว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ท่านมีแต่ความเมตตากรุณา มุ่งหวัง จะนำสัตว์โลกทั้งหลายให้พ้นห้วงมหันตทุกข์ หลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิดไปสู่ความสุขสงบ พระองค์ไม่เป็นโทษภัยแก่ผู้ใด มีแต่สั่งสอนให้ประกอบแต่กรรมดี แต่เหตุใดจึงให้โทษ แก่ผู้ทำลายองค์พระพุทธรูปเล่า ข้อนี้เห็นจะเป็นเพราะพวกเทพ หรือเทวดาอารักษ์ และวิญญาณต่างๆที่ได้รักษาองค์พระพุทธรูป เป็นผู้คอยคุ้มครอง เกิดความเครียดแค้น ที่มีมารศาสนามาทำลายพระพุทธรูป ซึ่งเป็นที่เคารพบูชากราบไหว้ของมหาชนทั่วไปก็เป็นได้ นี่ก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ใครจะทำดีทำชั่วย่อมเกิดผล แม้พระท่านไม่เอาโทษ ธรรมชาติของหลักธรรมก็ไม่ยกเว้น นี่แหละท่านผู้ฟัง เรื่องกฎแห่งกรรม กรรมที่ให้ผลเห็นทันตามีมากเรื่อง แต่เรื่องทำลายพระนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะเป็นกรรมหนัก ให้ผลทันตาเห็น ดังนั้นอย่าได้กระทำกันเป็นอันขาด เพราะกรรมจะสนอง ไปทุกภพทุกชาติเลยทีเดียว สมัยก่อนครอบครัวผมยากจนมาก ต้องหาอาหารกินเอง ตามชนบทก็จะเป็นพวกผักปลาที่พอจะหาได้ตามหนองบึง ไฟฟ้าที่บ้านผมก็ยังไม่มี หลังจากที่ผมจบชั้นป.4 พวกพี่ๆก็ลงมาอยู่กรุงเทพกันหมด แม่จึงต้องใช้ผมมากกว่าคนอื่นๆและน้องของผมก็ยังเล็กมาก เรื่องที่แม่ผมใช้ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องฆ่าปลา เพื่อนำมาทำน้ำพริก และต้มปลาร้าเกือบทุกวัน เรื่องราวที่ผมจะเล่านี้ เกิดขึ้นเมื่อสมัยที่ผมยังเด็กอยู่ บ้านเกิดของผม อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ผมมีพี่น้องทั้งหมด7คน และเมื่อตอนเด็กๆ ผมกับน้องชายชอบทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ และชอบที่จะแกล้งน้องมาก เรื่องที่แม่ชอบใช้ผมไปจับปลามาฆ่า เพื่อทำเป็นอาหารนั้น ผมเป็นคนไม่ชอบฆ่าสัตว์ แต่ก็ขัดแม่ไม่ได้ และก่อนที่จะฆ่าปลา ผมก็จะต้องยกมือไหว้กราบขอโทษปลา ว่าอย่าได้จองเวรจองกรรมกันเลย เพราะผมจำเป็นต้องทำจริงๆ และด้วยเหตุที่ปลาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ และเมื่อทำการขอขมาต่อปลาแล้ว ผมก็จะใช้ไม้ตีพริก ตีลงที่หัวของมันทีหนึ่ง และก็นั่งดูมันชัก และพอมันนิ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันตายหรือยัง เพราะกลัวว่าเวลานำมันลงไปใส่หม้อแล้วมันจะฟื้น และโดดลงมาจึงบีบตรงอกของมันดูว่ามันตายหรือยัง แต่ปรากฏว่ามันยังไม่ตายดี พอผมจับมันมาบีบตรงหน้าอกมันก็จะชักกระตุก สักพักก็ตายสนิท ผมจะทำอย่างนี้ทุกครั้งเรื่อยมา และตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษ เพราะยังเด็กอยู่ พอผมอายุได้ประมาณ 11-12 ปี น้องก็จะอายุประมาณ 7-8 ปี ก็มีเรื่องทะเลาะกันอีก และตอนนั้นหน้าอกของผมกำลังจะขึ้น และน้องก็พอจะรู้ และเมื่อทะเลาะกันก็มักจะมาบีบตรงหน้าอกของผม ผมก็จะรีบเอามือมาปิดไว้ จึงทำอะไรน้องไม่ได้ อยู่มาวันหนึ่งเมื่อทะเลาะกันอีก ผมได้ทีก็ตีน้องแล้ววิ่งหนีขึ้นบ้านอย่างเดียว น้องชายก็วิ่งไล่ตามมาติดๆ พอขึ้นบันไดชั้นสุดท้าย ผมก็ถีบมาข้างหลังอย่างไม่ตั้งใจ แต่เท้าดันไปโดนกลางหน้าของน้องอย่างจัง จนทำให้กลิ้งตกจากบันไดลงมาอยู่ข้างล่าง ดีว่าบันไดไม่สูงมากนักแค่ 5-6 ชั้นเท่านั้น น้องก็เลยไม่เป็นอะไรมากได้แต่ร้องไห้ แต่ก็คงจะเจ็บเหมือนกัน ได้แต่หันมามองและพูดกับผมว่า จำไว้จำไว้ วันนั้นแม่ไม่อยู่ จึงทำให้ไม่โดนตี จนกระทั่งเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านไปจนผมจบป.6 ก็ลงมาช่วยป้าขายของอยู่ที่กรุงเทพ จนกระทั่งอายุ 18 ก็รู้สึกไม่สบาย จึงได้กลับมาอยู่ที่บ้านเพื่อรักษาตัว ส่วนน้องชายของผมกำลังจะบวชเรียนเพื่อเป็นเณร และเมื่อหายป่วยแล้ว ผมก็เอาข้าวมาหุงที่ใต้ถุนบ้าน พอก้าวเท้าลงบันไดได้ก้าวเดียว ก็ตกลงมานอนจุกอยู่ข้างล่าง แม่ของผมกำลังทำขนมอยู่ข้างล่าง เห็นผมตกลงมาจากบันไดบ้านก็ร้องใหญ่ คิดว่าจะเป็นอะไรมาก แต่ผมก็รีบลุกขึ้นเสียก่อน และรู้สึกจุกและเจ็บ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร พอวันหลังเณรน้องเข้ามาเยี่ยมโยมแม่ที่บ้านก็มาเจอผม ผมก็บอกกับเณรน้องว่า เมื่อวานนี้ตกบันไดยังเจ็บไม่หาย พอเณรน้องได้ฟังก็บอกว่า นี่แหละคือเวรกรรมตามสนองแล้ว จำได้ไหมว่าพี่เคยถีบฉันตกลงบันไดมา พออยู่มาได้สักอาทิตย์ ผมก็เริ่มเจ็บตรงหน้าอกขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุ ได้ไปรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆในกรุงเทพและต่างจังหวัด แต่ก็ยังไม่หาย ผมจึงคิดว่า นี่คงเป็นเวรกรรมที่ทำเอาไว้เมื่อตอนเด็กๆแน่นอน คือเป็นเวรกรรมที่ทำกับปลาตอนที่ไปบีบตรงหน้าอก และชาตินี้ ข้าพเจ้าจึงต้องทนรับกรรม โดยที่ไม่ต้องร้อยถึงชาติหน้า ทุกวันนี้ยังเจ็บหน้าอกอยู่เลย มันเหมือนกับมีใครมาบีบ ให้รู้สึกเสียวแปลบๆ บางทีก็เจ็บจนทนไม่ไหว จึงทำให้เชื่อว่าเวรกรรมมีจริง จึงได้พยายามทำความดีชดเชย โดยการไปซื้อปลามาปล่อย เลิกฆ่าและกินปลาดุกปลาช่อนมาเป็นเวลานาน เพราะคิดว่าคงจะช่วยผ่อนคลายบาปกรรมที่ทำกับปลาไว้ได้บ้าง นี่แหละที่เรียกว่ากรรม ขึ้นอยู่กับการกระทำของคนเรา กรรมเป็นเครื่องชี้แนวทางในการตัดสินชะตากรรม ถ้าทำกรรมดีผลตอบแทนก็ดี แต่ถ้าทำกรรมชั่ว ผลตอบแทนก็จะได้รับในสิ่งที่ไม่ดีตามการกระทำนั้นๆ โดยไม่ต้องร้อยถึงชาติหน้า ชาตินี้แหละเห็นกันได้เร็วนัก เพราะฉะนั้นจงสร้างแต่กรรมดีกันเอาไว้เถิด เพื่อเป็นกุศลผลบุญส่งไปในภพหน้าชาติหน้า อย่าได้จองเวรจองกรรมเบียดเบียนกันเลย จะทำให้เป็นการสะสมบาปกรรมทบๆกันต่อๆไปจนถึงชาติหน้า ไม่มีวันสิ้นสุด จงยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นี่แหละคือสัจธรรมของโลก ปาปานังอาการนังสุขัง การไม่ทำบาปทั้งปวง เป็นเหตุให้พบแต่ความสุข